สบายดีทุกคน มื้อนี้พามาเบิ่งพ่อมิวกี้ใส่เบ็ดปลา ได้จักโตละ ข้อยหาก็มาแต่ขุดจิหล่อ
หลังนี้ก็เป็น สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาไว้มันสิหลุด
ตอนแรกได้ตัวใหญ่มาเนี่ย
ลูกสาวอยากกินปลา อยากกินปลาอยู่ แนวอื่นเพิ่นบ่กิน บ่มัก ก็ได้ไว้ใส่ให้เด็กน้อยกินเนาะ มิวกี้พอใส่พี่น้องเอ้ย ใส่แต่เฮิงเลย ได้ปลาสามตัว ฮะ
เติบ ย้ายแล้วกัน
อย่าขุดจิหล่อนะ ตัวใหญ่กว่าหมู่เนาะ ปลานิลแบบนี้ปิ้งกับต้ม มิวกี้มักมัก แนวอื่นบ่กินนะพี่น้อง กับต้มไก่กับตอนไก่บ่มักกินเด้อ มิวกี้กินแต่ต้ม กินแต่น้ำมัน ซดน้ำเอาข้าวใส่ เออ
กูตกใหญ่หน่อยว่ามันหลุด
มาเจ้าหามา บ่แม่นมันหลุดแล้วบ่เฮ้ย คือสมอย ข้อยแฮงถือของจิโร่
หลุดแล้วบ่จัก แล้ว
โอ้ย เบ็ดเก่าเบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่
ใหม่นะ
โตบักใหญ่หนึ่งซ้ำแล้วโตในถุงเจ้าตัว ยังบ่ เอาไว้ ไว้ ไว้ โอ้ย ยัง ยัง
โอ้ บ่ใหญ่
โอ้ย นี่แหละใหญ่ <laughs> นี่แหละโตบักใหญ่ เห็นก็ว่าโตใหญ่ เอาขึ้นมาลีโตบ่ได้ใหญ่เว้ย
แสดงว่าตัวใหญ่มันหลุด แล้วก็นี่กินต่อบ่
บ่ บ่ ตัวนี้แหละ แนมเห็นขาวเดียวว่าตัวใหญ่แหละ ถีบบักดอกลงน้ำ เฮ็ดบาปข่อยหลายเนาะดอก อยากเบิ่งหมาลอยน้ำเด้ ข่อยมักมักแต่เวลาหมามันว่ายน้ำ ข่อยมักเบิ่ง จับบักดอกนี่โยนลงน้ำให้มันว่ายน้ำ ข่อยก็หนาวแล้วบ่ดอกบ่ เบิ่งหาเบิ่งเห็ด อันนี้ก็ว่าหันเห็นเห็ดกำหนึ่ง เห็ดเผาะผายมันมักออกแถวคันผายแถวนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก็เห็นอีหลีพี่น้องนี่ เห็ดเผาะ ข่อยเอาหันกำหนึ่ง อันนี้ก็แม่นบ่จักนี่ โอ้ แม่นอหลี บ่ได้อยากเห็นเด้อนี่พี่น้องนี่เด้อ ซูมกล้องให้เบิ่ง เออ แต่พอแต่ละเทื่อมันแก่แล้วข่อยจังบ่เห็นนี่ มันแก่งัวเหยียบมัน ดอกแตกมันเห็นบ่ นี่ โอ้ ขวัดเบิ่ง อ้าว แตกเบิดเลย ขวัดแฮงโพด นี่ อันนี้ก็ได้ บ่แม่นเนาะ กำลังสิว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดเผาะ ได้สองดอกพี่น้องเอ้ย มันออกก็บ่เกินกำหนึ่งหั้นนะ บ่อนมันบ่หลายเนาะ มันหลายอยู่แต่มันออกเป็นบางหม่อง แม่นว่ามันสิออกสุดเบิดคันผาย แม่นหลุดไปแล้วบ่ โตส่ำกี้นี่แหละ บ่ได้ใหญ่ปานใด หลุดไปแล้วมันดิ้น โอ้ย ยัง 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 แผ่นผจญพุดก่อน
โอ้ ทางนั้นก็ถือแล้วพุ้น
เพื่อย่างไปฮอดหลุดเบิดบ่จัก อะไรโตแห่งดี ให้ลูกกินสักคาบหนึ่งสองคาบ ได้หลายโตก็ดี ผู้ใหญ่สิได้กินนำแน่ น้ำลายมันตึงแหเอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮาบ่ได้ปล่อยปลาลงนี่จักดี้ ปลาบ่กี่ทงปล่อยใส่ไหนาเนาะปีนี้ ปลาเด้เนาะ ดอกบัว ข้อยคิดว่ามันดับแนวเลย ปีซืนนี่ ปีตอนคลอดมิวกี้ พ่อเพิ่นเอามาปลูกใส่ ปลูกใส่แล้วก็เป็ดกินอิหยังกินหมากแก่มันก็ได้ บัดปีที่แล้วบ่เห็นเกิดจักดี้ บัดปีนี้เพิ่นเห็นเกิดขึ้นมาอีก ดอกบัวแดงพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง มันเฒ่าเบิดแล้วอยู่นี่ค่ะ โอ้ หาเบิ่งดีๆก็ออกทั่วเบิดบ่จักคันพายนี่ ยังบ่ได้เฒ่าได้ ดินโอบมันซื่อๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเห็ดเผาะก่อน มันบ่ได้อยากเห็นเนาะ เห็ดเผาะอันนี้ก็ได้เนาะ นี่ อยู่คันพายนี่พี่น้อง แสดงว่าจักว่ามีสุดเบิดบ่จักคันพาย แต่ว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจหาแล้วก็บ่ได้หาแนวมากวาดเอา เออ บังเอิญแนมเห็นแล้วก็เก็บหั้นนะ อ้า เสียดาย ดอกอ่อนๆ ดินมันเป็นดินดากแข็งๆ ข่อยเอามือไปขวาดมันแตกนี่ ขาวๆแบบนี้แปลว่ามันอ่อนมึงได้อพี่น้อง อ้าว กระยามันแตกหมดแล้วล่ะ เด้พี่น้อง ลายดอกเติบ เขี่ยอีหลีก็จักว่าได้เนาะ เสียดายดอกนี่เขาเฮ็ดแตกค่ะนี่ ดอกอ่อนๆเลย เออ บังเอิญแนมเห็นสิเด้นี่ มันออกอยู่เนาะ นี่ดอกในเน็ตก็ยังมีอยู่เลย ถ้าอยากฮู้ว่าบ่องใดมันออก สิเห็นอันนี้มันพี่น้อง ดอกโตเฒ่ามันเขาสิเอิ้นกะซ่าเห็ดเผาะ พอมันเฒ่าแล้วมันก็สิแตกบานออกมาแบบนี้แหละ ก็แปลว่าบริเวณนั้นๆสิมีเห็ดเผาะ มันออกเป็นบางจุ่มบางหม่องได้เห็ดก็ได้ ถ้าให้เห็นอันนี้เขาก็ต้องหาเบิ่งอันใหม่เผื่อมันเกิดขึ้นมาใหม่นะ หั้นเด้ โอ้ แสดงว่าเห็ดเผาะนี่ เอาเสียมมาหาเขี่ยเอาจักว่าได้พี่น้อง มันบ่ได้เห็นเนาะ ดิน โอ้ แสดงว่ามันหลายอยู่ดอกนี่ แต่ว่าเพราะหยังเฮาบ่เห็นมัน มันแนมบ่เห็นจักดีได้ เฮาต้องเอาเสียมกวาดเบิ่งเด้นี่ โอ้ มันอยู่แบบนี้นี่เองพี่น้อง อันนี้คือการระบ่อนคอยเว้ากะซ่ามันนี่แหละ มันเอามือเขี่ยเบิ่งบนนี้เพราะว่าเห็ดเพาะอีหลี พ้ออีกเลยทุกคน เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปซื่อๆ เพราะว่าเห็นเห็ดเพาะ โอ้ คำหาอีหลีหาเลาะเบิ่งมองได้มันเคยออกนี่ได้พอแกงย้อนเลยค่ะ บ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยละ เมื่อยขุดจิหล่อเลยพี่น้อง บ่ได้หาถั่วซ้ำ ที่จริงคันนาหยอดแถวนั้นมันก็มักออกได้เห็ดเพาะ หันบ่ได้ไป เมื่อย เนาะดอกเนาะ เนาะดอกแดก เป็นหมาแล้วยังซื้อดอก อยากเอามันเลียนแม่มันเด้ ดีดี ดาดา ดอกแดก บ่ฮู้สิตั้งจังใด คิดบ่ออก ตระกูลตัวดอ ก็เลยเอาดอกแดก <laughs> โอ้ ได้เป็นกำเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งใจหาหม่อนหันบ่อนนี่ พอได้อยู่ดอก นี่ อันนี้ก็เศษซาก อันดอกบานมัน ดอกเฒ่ามัน แต่มันก็มักออกแต่ทางนี้นะ ส่วนทางกลางหนองคันพายทางกลางมันก็บ่ออก ส่วนนั่นก็บ่ออก ออกเป็นบางหม่อง ได้จักโต
ห้าโต
อย่าเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ตัวเดียวปลาห้าโต
เอาละ เอาละ หอยไว้ ทอกออกขี้เดือน ออกขี้ดิน
ออกใส่หม่องเก่ามันพุ้นแล้วไว้ขี้กระเดือน ตั้งที่นอน ปิ้งปลานี่แหละให้เด็กน้อยกิน เป็นยาใส่เด้อพี่น้องเอ้ย ถืออีกแล้วบ่ ตัวน้อยโพดบ่จัง ปะซะตัวนี้เฮ้ย ตัวใหญ่กว่านี้จังเอา นี่มันน้อยเกินไป ไปเด้อดอก ไปเด้อ โอ้ ดอกบัวสี่ดอกเนาะ ดอกบัว ตอนนี้แม่มันก็สิแกงหน่อไม้น้อยหนึ่งพี่น้อง ไม้ช่องยอดหนึ่งหรือว่า
แกงได้ มันบ่ยากนี่นะ
บ่ยากเลย บ่แกงหลายมัน กระเทินได้ต้มแล้วก็เลยแกงมันนะ บ่มีแนวใส่จักดีตินี่ จิหล่อเด้ เอาใส่ติ บ่ยากบ่ แล้วก็ปลาเด็กน้อยก็พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อแลง มื้อแลงจังเฮ็ดให้เพิ่นกิน ตอนนี้บ่มีเวลาเฮ็ด ความสิกินก็ป้อนจิหล่อ คะแนนเพิ่นสิกินเนาะ ตอนนี้ก็สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิขั่วจิหล่อ ขั่วครับ ไปขั่วอยู่เฮือนกินแกงหน่อไม้เด้อตอนเพล ขับเมือ เมือนำพ่อพอใส่ ขับมา มามอไซค์ พ่อมิวกี้เมือก่อน อุ้มมิวกี้อยู่ภาพสั่นนะพี่น้อง มาทางลักชิมนี่ มาทางลักชิม พามิวกี้เข้าจิฟฟี่ เออ เออ แม่อุ้มกี้แหละ เออ เชื่อ จักแล้วหนักอยู่หรอวะ โอเค ทุกคนเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ปลาก็ได้สี่ห้าโตน้อยๆ ปลาเด็กน้อย ก็ได้เพิ่นกิน ขอโตขึ้นรถกันไปแล้ว สบายดีเด้อทุกคน